ชุดซ่อมนะคะ ชุดซ่อมแม่ปั๊มเบรคนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ทราบรุ่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทียบดูเลยนะคะ ตัวนี้ จะมีลูกยางทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ตัวลูกสูบมีอยู่ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ แหวนต่างๆ ตัวล็อกต่างๆนะคะ เดี๋ยววัดดูนะคะ เราจะวัดลูกสูบนะคะ ลูกสูบเขาก็จะแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เดี๋ยววัดดูก่อน แล้วจะวัดส่วนของลูกสูบนะคะ 22 มิลค่ะ ก็ ขนาดน่าจะเท่ากันนะคะ ลูกสูบ โอเค 22 มิล เดี๋ยวตัวนี้นะคะ วัดดูอีกทีนึง ส่วนของลูกสูบ เท่ากันนะคะ 22 มิล ก็ ความยาวนะคะ ความยาวของลูกสูบ เดี๋ยววัดตรงกลางก่อนนะคะ แกนลูกสูบก่อนนะคะ ตรงกลาง 12 มิลค่ะ เท่ากันนะคะ ความยาวของลูกสูบนะคะ จากลูกยางมานะคะ วัดจุดนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ 53 มิล แล้วก็ความยาวตลอดนะคะ ตลอดของลูกสูบ 91 มิล จุดนี้นะคะ 40 มิลนะคะ แล้วก็ความยาวตลอด จะวัดแบบนี้เลยนะคะ 78 มิล